นานๆจะเห็นที่ขวัญอุษามณีสลัดความแซ่บหยิบชุดไทยมาใส่ลุคนี้กี่คะแนน เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวขวัญใจของใครหลายๆคนสำหรับขวัญอุษามณีที่ตอนนี้กลับมาเป็นนักแสดงในสังกัดช่องเจ็ดอีกครั้งและได้รับความสนใจเป็นอย่างมากล่าสุดทางด้านสาวขวัญได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองสวมใส่ชุดไทยนุ่งกระโปรงผ้าไทยสีชมพูโดยโพสต์นี้เธอเขียนแคปชั่นว่าเรื่องมูไว้ใจเดียนค่ะสวยเฮงเหลือคู่อะค่ะมาได้แล้วพ่อคุณหลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความสวยของเธอมากมายไม่ว่าจะเป็นสวยงามตามท้องเรื่องจ้าสวยหวานน่ารักมากค่ะสวยมากค่ะสวยจังค่ะและต้องบอกเลยว่าลุคนี้ของขวัญนนั้นเต็มสิบเอาไปเลยค่ะหนึ่งร้อยคะแนนเรียกว่าสวยสุดๆไปเลยจ้า